สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักสิบล่างนะครับ เทียบชน2สูตรนะครับผมก็เป็นสูตรที่มีตัวเลข3ตัวนะครับเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้ง2สูตรกันเลยนะครับ สูตรที่1จะใช้หลักพันนะบวกกัน2ครั้งบวกหลักร้อยบนบวกหลักสิบล่างบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1บวก2คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1มีตัวเลข3ตัวนะครับ ส่วนสูตรที่2ใช้หลักแสนบวกหลักพัน2ครั้งบวกหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่าง2ครั้งนะครับบวก10หน้าครั้งที่1บวกร้อยหน้าครั้งที่2บวกร้อยท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่1นะครับบวก2คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2บวก2ก็มีตัวเลข2ตัวมีตัวเลข3ตัวเช่นกันนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก14นะครับ งวดแรกนะครับสูตรที่1นี่คำนวณได้012สูตรที่2คำนวณได้791นะครับ ตัวเลขนะครับก็มาดูว่ามันเหมือนกันตัวไหนนะครับเลข0ไม่มีนะครับเลข1เหมือนกันเห็นไหมครับเลข2ก็ไม่มีเลข7เลข9ไม่มีดังนั้นงวดแรกเนี่ยมันชนกันตัวเดียวนะครับ คือได้เลข1เป็นตัวเด่น10ล่าง แล้วผลรางวัลออก14นะครับเลข1ก็มาในตำแหน่ง10ล่างนะครับถูกเป็นงวดแรกนะครับถูกเป็นงวดแรก สูตรนี้เข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก14นะครับ งวดถัดมานะครับอันนี้ผมก็จะไปเร็วหน่อยนะครับทั้ง2สูตรชนกันที่เลข5กับเลข7นะครับดูตัวที่ผมวงสีแดงไว้นะครับ ชน2ตัวคือ5กับ7ผลรางวัลออก58นะครับ เลข5เข้าในตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับ งวดถัดมานะครับทั้ง2สูตรชนกันที่เลข4ตัวเดียวนะครับนี่ได้เลข4เหมือนกัน งวดนี้ได้ตัวเดียว ผลรางวัลงวดนี้ออก47นะครับเลข4ก็มาในตำแหน่ง10ล่างนะครับ ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับทั้ง2สูตรชนกันที่เลข9นะครับได้เลข9ตัวเดียวนะครับผลรางวัลออก92นะครับเลข9ก็มาในตำแหน่ง10ล่าง ก็ถูกนะครับตัวเดียว งวดถัดมานะครับทั้ง2สูตรชนกันที่เลข8ตัวเดียวเลยนะครับ งวดนี้ได้เลข8นะครับ ผลรางวัลออก80นะครับเลข8ก็เข้าที่10ล่างนะครับก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้567กับ579ตัวเลขชนกันอยู่2ตัวนะครับคือเลข5กับเลข7นะครับ ได้5กับ7ผลรางวัลออก55นะครับเลข5เข้าที่10ล่างนะครับก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับ ทั้ง2สูตรชนกันที่เลข5กับเลข7ตัวเดิมนะครับชนเลข5กับเลข7ผลรางวัลออก73นะครับ เลข7มา10ล่างนะครับ เลข7มา10ล่าง งวดถัดมาทั้ง2สูตรชนกันที่เลข9ตัวเดียวนะครับ890กับ791ชนเลข9ผลรางวัลออกเบิ้ล99นะครับเลข9มาที่10ล่างนะครับก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับ678กับ579นะครับชนที่เลข7ตัวเดียว ผลรางวัลออก71นะครับเลข7ก็เข้าที่10ล่างถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับ ทั้ง2สูตรชนกันที่เลข6นะครับตัวเดียวเลยนะครับ567กับ680ได้เลข6ผลรางวัลออก65นะครับเลข6ก็มา10ล่าง ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับทั้ง2สูตรชนกันที่เลข9นะครับ ได้เลข9ตัวเดียวนะครับแล้วก็ผลออกเบิ้ล99เลข9เข้าในตำแหน่ง10ล่างนะครับงวดถัดมานะครับ890กับ680ชนกัน2ตัวคือเลข8กับเลข0นะครับ ชน8กับชน0ผลรางวัลออก09นะครับเข้าที่เลข0งวดถัดมาทั้ง2สูตรชนกันที่เลข3ตัวเดียวนะครับ123กับ357ผลรางวัลออก30นะครับเลข3มาที่10ล่าง งวดถัดมาทั้ง2สูตรชนกันที่เลข1กับเลข3นะครับ ชน1กับชน3ผลรางวัลออก16เลข1มาที่10ล่างนะครับก็ถูกต้อง งวดถัดมานะครับ567กับ680นะครับ ชนเลข6ตัวเดียวนะครับ ออก62เลข6ก็เข้าที่10ล่าง ก็ถูกต้องนะครับข้ามมาดูงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่1 901สูตรที่2 913ชนอยู่2ตัวคือเลข9กับเลข1นะครับ ชน 9 กับ 1 ผลรางวัลออกเบิ้ล 11 นะครับ เข้าที่เลข 1 ในตำแหน่ง 10 ล่างนะครับ ถึงแม้มันจะออกหลักหน่วยด้วยนะ เพราะวันเบิ้ลก็ไม่เป็นไร เราต้องการหาหลัก 10 นะเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ ว่าหลัก 10 ล่างสูตรใหม่ทั้ง 2 สูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ แล้วจะชนตัวไหนนะครับ มาดูสูตรที่ 1 กันก่อนนะครับ สูตรที่ 1 ใช้หลักพันนะครับ บวกกัน 2 ครั้ง 0 บวก 0 ได้ 0 บวกหลักร้อยบนเลข 4 บวกหลัก 10 ล่างเลข 1 บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่ 2 เลข 7 บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่ 1 เลข 3 บวก 10 ท้ายครั้งที่ 1 เลข 8 บวกหน่วยท้ายครั้งที่ 1 เลข 7 สูตรจะบวก 2 คงที่นะครับ 4 บวก 1 ได้ 5 5 บวก 7 ได้ 12 12 บวก 3 ได้ 15 15 บวก 8 ได้ 23 23 บวก 7 ได้ 30 30 เป็น 32 นะครับ ได้เลข 2 ตัวแรก 2 สูตรนี้จะบวกทีละ 1 นะครับ บวก 1 บวก 1 ก็นับไปนะครับ 2 3 4 ดังนั้นสูตรที่ 1 คำนวณได้ 2 3 4 ท่านผู้ชมคิดว่าตัวไหนจะมาในหลัก 10 ล่างนะครับ เอามาดูสูตรที่ 2 กันก่อนนะว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่ 2 ใช้หลักแสนนะครับเลข 2 มาบวกหลักพัน 2 ครั้ง 0 บวก 0 ได้ 0 มาบวกหลักหน่วยบนนะครับเลข 3 บวกหลัก 10 ล่าง 2 ครั้ง 1 บวก 1 ได้ 2 บวกหลัก 10 หน้าครั้งที่ 1 นะครับเลข 6 บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่ 2 เลข 7 บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่ 1 เลข 3 บวกหน่วยท้ายครั้งที่ 1 เลข 7 สูตรนี้ก็บวก 2 คงที่เหมือนกันนะครับ 2 บวก 3 ได้ 5 5 บวก 2 ได้ 7 7 บวก 6 ได้ 13 13 บวก 7 ได้ 20 20 บวก 3 ได้ 23 23 บวก 7 ก็ได้ 30 นะครับ 30 บวก 2 ได้ 32 ได้ตัวเลขเท่ากันนะครับ สูตรแรกก็คำนวณได้ 32 สูตรที่ 2 ก็คำนวณได้ 32 แต่สูตรนี้ตัวเลขจะบวกทีละ 2 นะครับ ก็นับไปเลยนะครับ2 4 6สูตรที่2ได้2 4 6นะครับ ก็มาดูตัวเลขนะครับว่าตัวไหนเหมือนกันเลข2ตัวแรกเหมือนกัน เลข3ไม่มีนะครับมีเลข4เหมือนกันดังนั้นงวดนี้ชนอยู่2ตัว คือเลข2กับเลข4นะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าตัวไหนจะมาในตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับก็ลองนำไปพิจารณาเทียบกับสูตรของท่านผู้ชมที่มีนะครับว่าตรงกันหรือเปล่านะครับสูตรมันอาจจะเดินต่อหรืออาจจะหลุดก็ได้นะครับ เพราะว่าสูตรนี้เป็นข้อมูลเก่าที่ผมทำสถิติไว้แล้วก็มันเหลืออยู่แค่2สูตรนี้เท่านั้นที่ยังเดินนะครับส่วนสูตรอื่นนั้นหลุดไปหมดแล้วนะครับ สูตรหลัก10ล่าง3ตัวที่ผมทำไว้นะครับ ทำไว้อยู่ประมาณ5สูตรนะครับ5สูตรงวดที่ผ่านมานี่ไม่ได้จดไว้เยอะนะสูตรที่เป็น3ตัวนะครับ เหลืออยู่2 3 4กับ2 4 6 2สูตรนี้ เท่านั้นนะครับ ใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับ อาจจะตรงกับสูตรที่ท่านผู้ชมมีและอาจจะไม่ตรงก็ได้นะครับมันอาจจะมาหรืออาจจะไม่มาก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้นะครับว่าตัวเลขจะออกตัวไหน สูตรไหนจะเข้าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับตรงนี้เอามาลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ตัวเลขมันชนอยู่2ตัวนะครับงวดนี้ก็ลองดูนะครับ ชนอยู่ที่2กับ4นะครับ ส่วนหลักหน่วยล่างนะครับเดี๋ยวทำข้อมูลเสร็จก็จะลงให้ดูเหมือนกันนะครับว่าสูตรในงวดที่ผ่านมามีสูตรไหน <laughs> ที่มันผ่านด่านมาแบบนี้บ้างนะครับก็จะเอามาลงให้ดูหมดเหมือนกันนะครับแล้วแต่ใครเลือกสูตรไหนค่อย ตัดสินใจเลือกเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสูตรคำนวณก็มีเยอะแยะมากมายหลายสูตร ก็แล้วแต่ใครชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ